ครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนสวัสดีประชาชนนะครับผม วันนี้ทางไทยภักดีเรานะครับ จะมาขอยื่นคัดค้านนะครับการพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษ เฉพาะรายของนักโทษชายทักษิณชินวัตร นะครับ วันนี้เราขออ่านแถลงการณ์นะครับผมเรียนท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ เนื่องจากมีข่าวผ่านสื่อมวลชนหลายสำนัก เป็นที่เชื่อถือได้ว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรจะทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษครับเป็นการพิเศษเฉพาะราย พรรคไทยภักดีจึงขอคัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษของนักโทษชายทักษิณชินวัตร ดังกล่าวด้วยเหตุผลสามข้อดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งนักโทษชายทักษิณชินวัตรต้องคำพิพากษาให้จำคุกในคดีทุจริตคอร์รัปชันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ของประเทศมากถึงสี่คดีเป็นการกระทำความผิดหลายกรรมหลายวาระเป็นการทำลายหลักธรรมาภิบาลของประเทศอย่างย่อยยับ สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อประเทศซ้ำร้ายยังมีพฤติกรรมหลบหนีการลงโทษไปต่างประเทศ ไม่เคารพยอมรับคำพิพากษา ของศาลพร้อมทั้งกล่าวให้ร้ายกระบวนการยุติธรรมของประเทศตลอดมา
ว่าไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆนี่คือปกติที่ปฏิบัติกับนักโทษ
เติมเติม ฝากความฝากเรื่องอะไรมายื่นต่อกรมราชทัณฑ์
เท่าเทียม
ครับวันนี้ผมก็ขอฝากนะครับเรื่องที่ยื่นต่อกรมราชทัณฑ์นะครับด้วยความเป็นห่วงของประชาชนนะครับที่มีต่อกรมราชทัณฑ์ที่นักโทษชายทักษิณชินวัตร
ผมประชาชนครับ และการศึกษาผมผมก็บอกว่า ผมปริญญาโตจากอเมริกาครับผมรับไม่ได้ผมบอกตรงให้ตอบว่านี่ปกติไหมครับ
นะครับที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรนะครับจะใช้อภิสิทธิ์ชนนะครับ
ผมมาผมถามเขาถามเดียวว่านี่คือการปฏิบัติแบบปกติไหมครับ
อภิสิทธิ์ชนในการขอยื่นพระราชทานอภัยโทษนะครับ ขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะรายนะครับผมเป็นการมิบังควรแล้วก็เป็นการระคายเบื้องพยุคลบาทเป็นอย่างยิ่งนะครับเราในทาง
บัตรประชาชนก็พกมา ได้ครับ ผมถามคำเดียวผมมาเนี่ยมาไกล ผมถามคำเดียวว่านี่มันปกติไหมครับ
พรรคไทยภักดีเรามาขอยื่นหนังสือคัดค้านครับท่านครับ
ท่านท่านรับเรื่องวันนี้ท่าน
ผมต้องการให้เข้าอยู่แล้วครับที่ผมมาอย่างเงี้ยผมจะมาทำไมครับ
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมท่านมีอะไรจะ
ทางทางกรมราชทัณฑ์นะครับก็
ครับ
ไม่ที่เสียแล้วครับตอบครับท่านยังไม่ตอบครับ
จะรับเรื่อง ที่มา วันนี้นะครับ เพื่อที่จะดำเนิน
ถึงผมไม่ใช่นักข่าวผมก็มีสิทธิ์ถามนะครับ
การตามระเบียบนะครับ ของกรมราชทัณฑ์และของกระทรวงยุติธรรมต่อไป
รับไม่ได้ผมบอกเลยเป็นประชาชนใครรับได้รับได้รับไป ผมรับไม่ได้ผมไม่พรรคไหนสีไหนผมมาคนเดียว
หลังจากนี้จะดำเนินการยังไงครับทางกรมราชทัณฑ์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมีขั้นตอนและระเบียบที่จะวางไว้นะครับ
ไม่แต่งเครื่องแบบเสื้อใครไม่มี รับไม่ได้
จะดำเนินการต่อไปนะครับวันนี้เราจะรับรับเรื่องไว้นะครับ
ท่านเห็นอะไรไม่เหมาะสมอย่างไรท่านนี้เพิ่มเติมเลยครับ
บอกได้เลยถ้าพวกคุณยังทำ
ครับผม
ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะสมอย่างไรเพิ่มเติมเลยครับเพิ่มเติมเลย
กันแบบนี้นะ
อ่าเรื่อง
คุณคิดเอาแล้วกัน
พฤติกรรมที่ขอ
ครับพฤติกรรมอ่าครับผม
ถ้าจะอยู่นิ่งทำกันอย่างนี้พยายามจะว่าคนไทยลืมง่าย
เราจะแบบเห็นเห็นแก่
ปิดข่าวทุกอย่างให้มันออกน้อยที่สุดเดี๋ยวคนไทยลืม
นักโทษคนเดียวคนใดรายใดรายหนึ่งไม่ได้นะครับผม
ทำกันไป
ครับก็คือทุกคนต้องเสมอภาคนักโทษทุกคนต้องเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับในเมื่อนักโทษชายทักษิณสามารถยื่น
ทำกันไปครับ ถามว่าคนลำบากคนเดียว
ขอพระราชทานอภัยโทษได้คนอื่นก็ต้องครับยื่นเป็นการเฉพาะรายได้ครับ
ถ้ามาติดคุกที่เขาติดกัน ผู้ดัง จิตวิญญาณเขาติดกันได้
ประชาชนอย่าให้ประชาชนมีข้อครหาต่อกรมราชทัณฑ์
ติดบ้าง ไปให้เกียรติผมให้อยู่แล้ว
ต่อกรมราชทัณฑ์ต่อกระทรวงยุติธรรมว่าคุกมีไว้แค่ขังคนจนครับ
ครับ น้องๆมีอะไรสอบถามไหมครับ
ขอ
ถามได้เลยครับ